น้ำแข็งวิเศษเอ๋ยจงปรากฏต่อหน้าข้า ข้าได้ข่าวมาว่าเจ้าหญิงดีว่าหนีออกจากวังอย่างนั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ดีสิ ทหารของพวกมันจะได้หมดขวัญและกำลังใจ และเราจะเอาโอกาสนี้บุกพวกสิริโสภาให้เละเป็นหน้ากองไปเลย ก้มลงหมอบกราบกลางวางขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRboss Stark กับเกม Overwatch ค่ะ ตอนนี้ควีนเมยร้ายมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนื่องจากนางทราบข่าวมานะคะ ว่าเจ้าหญิงดีว่าเนี่ยได้หนีออกจากวังไปทำให้ขวัญและกำลังใจของเหล่าทหารสิริโสภาค่ะ หมดไปนะคะ ดังนั้นควีนเมยจะใช้โอกาสตรงนี้ค่ะ ในการบุกเข้าไปโจมตีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำการโจมตีนะคะ ต้องเปิด loot box เอาฤกษ์เอาชัยค่ะ <laughs> เผื่อคุณผู้ชมงงนะคะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเพิ่งเปิดไป ยี่สิบสาม กล่อง ทำไมคลิปนี้ถึงมีอีก สิบสาม กล่องอย่างรวดเร็ว ต้องอธิบายนิดนึงค่ะ ไอคลิป ยี่สิบสาม กล่องอ่ะคุณผู้ชม ดิฉันอัดไว้ตั้งนานแล้วนะคะ เพียงแค่ว่าเพิ่งเอามาปล่อยค่ะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็สะสมจากเลเวลมาปกติเนี่ยค่ะ สะสมมาตอนนี้ก็มี สิบสาม กล่องแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะมาเปิดกันก่อนค่ะ Finger cross แน่นๆค่ะทุกคนค่ะ <laughs> จะแหกอีกไหมก็ไม่รู้ ต้องเอาฤกษ์เอาชัยนะเธอ ตายแล้วถ้าแหกก่อนสู้นี่แสดงว่าวันนี้สู้ก็ต้องแพ้แน่นอนค่ะ ดังนั้นอย่าแหกเลยนะ loot box มาค่ะ กล่องที่หนึ่งนะคะ จาก สิบสาม กล่อง สีม่วงมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สีม่วงรู้สึกว่าได้เป็นเงินเนาะ อันนี้เป็นสเปรย์ของเกนจินะคะ น่ารักมาก สมัยนางยังเป็นเด็กกระโปโลนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ได้เงินมาเนาะ กล่องต่อมาค่ะ <laughs> จะแหกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เมื่อกี้ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะ มาถึงก็มีสีม่วงโผล่ไงเออ ดังนั้นมาต่อเลยจ้า กล่องต่อมา สีฟ้าสองนะคะ ก็ตามนี้ค่ะคุณผู้ชม แต่มันจะมีไว้ลายของสิริโสภา นะคะ ที่เรายังไม่ได้เนาะเออ ได้อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เราคิดง่ายๆค่ะ ใน สิบสาม กล่องเนี่ย พูดถึงถ้าได้สักหนึ่งทองก็โอเคแล้วค่ะ แต่ประเด็นคือทองที่เราอยากได้คือชุด junkrat ของฮาโลวีนนะคะคุณผู้ชม ยังไม่ได้เลยค่ะ เป็นชุดสีทองสุดท้ายนะคะ ที่ดิฉันยังไม่ได้เนาะเออ ที่เหลือคือได้หมดแล้วค่ะ ดังนั้นต้องมาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า ว้าย <laughs> คุณผู้ชมอีหอย แต่โอเค <laughs> ได้ junkrat จริงด้วยสีทองแต่ไม่ใช่ฮาโลวีนค่ะคุณผู้ชม เฮ้ยแต่ถือว่าดวงมานะ เพราะตอนนี้คือทองออกมาหนึ่งทองแล้วค่ะ ถ้าสมมุติหลังจากนี้ทองออกอีกอ่ะ ก็คือเป็นผลกำไรแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนาะ ตายแล้วมีความตื่นเต้นเบาๆนะนั้นใส่ก่อนเลยค่ะ จริงๆชุดนี้เอาไปใส่วันฮาโลวีนก็ได้นะ มีความน่ากลัวอยู่คุณผู้ชมดูดิ หุ่นไล่กาเบาๆนะคะ เออ อันนี้เป็น voice line ของดีว่านะคะ Happy Halloween เสียงน่ารักใสๆแอปเบลมากเลยค่ะ อุ๊ยแต่เมื่อกี้สีทองมาคือกรี๊ดดังมากอีหอย มาต่อค่ะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วมาอีกไหม <laughs> สีฟ้านะคะ ได้อะไรไหม ได้ voice line ฮาโลวีนนะคะ Scary ของเมยค่ะ ใส่เลยค่ะคุณผู้ชม จะได้ไหม จะได้ไหม สีม่วงมานะคะ ถือว่าดีอยู่อ้าย <laughs> คุณผู้ชม ยังไม่มีไงคะ ก็เลยต้องกรี๊ดดีใจนะคะสำหรับชุดวันฮาโลวีนของป่าฮันโซ มีความเป็นไททันเบาๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ กล่องต่อมาเลยค่ะ อุ๊ยตายแล้วน่าจะโอเคอยู่นะคุณผู้ชมเปิดครั้งนี้อ่ะโอ้สีฟ้าสองนะคะอายเลิศ Victory Pose ของแม่สิริโสภานะคะ เรายังไม่มีไงคุณผู้ชม ถือว่าได้อยู่ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ อุ๊ยลุ้นมาก สีฟ้าหนึ่งค่ะ เอ่อ จะมีเป็นเซตฮาโลวีนค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าของ Victory Pose แมคครีเนี่ยจะซ้ำ ที่เราได้มาจะเป็นสเปรย์ค่ะ น่ารักเนาะ อันนี้ท็อปยอนนะคะ อันนี้เป็นป่าลายฮาร์ดค่ะ มีความเก๋มากดูดิ ป่าลายฮาร์ดแบบโชว์สะดือคุณผู้ชม กล่องต่อมาเลยค่ะลูก เอาเลิกเอาชัยนะคะ สีม่วงมาค่ะคุณผู้ชม เฮ้ยอะไรอ่ะซ้ำหมอเสียดายจัง เป็นไฮไลท์นะคะ แต่ว่าเรามีแล้วคุณผู้ชมค่ะ แอบเสียดายเบาๆเนาะ อันนี้ voice line นะคะของ Widowmaker ค่ะวันฮาโลวีน เหลืออีกห้ากล่องแล้วค่ะ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ว้ายสีทองอ้ายคุณผู้ชม ตายแล้วอันนี้ซ้ำนะคะ เฮ้ยแต่เหมือนคำขอเป็นจริงมะ คือดิฉันบอกว่าอยากได้ junkrat ไงนี่ junkrat ออกสองตัวแล้วนะคุณผู้ชม เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ชุดฮาโลวีนนะคะ เฮ้ยตายแล้ว สิบสามกล่องได้สองทองอีหอย ดิฉันจะโดนเกลียดอีกไหมเนี่ยเออ <laughs> ทำไมสีทองแบบเลิศจังเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ Victory Pose ของ Reaper นะคะ อันนี้เป็นเสียงค่ะของ Lucio วันฮาโลวีนนะคะ มาเลยค่ะ ภาวนาสาธุนะคะ จะมาอีกหรือเปล่า สีม่วงมานะคะ เฮ้ยอะไรไฮไลท์หรอ ไฮไลท์ของอีเมยอุ้ยน่ารัก เฮ้ยแต่เอาจริงๆอยากได้ไฮไลท์ใหม่ของเมยมากคุณผู้ชมที่เป็นวันฮาโลวีนนะคะ อันนั้นเรายังไม่มีเลย อันนี้ Player Icon ก็เก๋นะคะของเมอร์ซี่ค่ะ อุ้ยตาย Victory Pose ของยายนะคะ มีความพอยขาเบาๆ อีนี่นางแบบ Victoria's Secret มาก เก๋อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เปิดต่อเลยนะคะ เหลืออีกสามกล่องแล้วค่ะ สีฟ้ามาสองนะคะ อันนี้ซ้ำแหกค่ะคุณผู้ชมค่ะ อีกสองกล่อง สาธุ <laughs> มาไหมสีฟ้าหนึ่งนะคะ เอ่ออันนี้จะเป็นอะไรบ้างมีสเปรย์นะคะของอนาค่ะแล้วก็ อันนี้เป็นสเปรย์วันฮาโลวีนนะคะ เหลือกล่องสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมแต่เอาจริงๆอ่ะสีทองน่าจะออกยากแล้วแหละแต่ถ้าได้อีกก็คือเก๋มากแต่โดนเกลียดแน่นอนคุณผู้ชม <laughs> มากับดวงนะคะบางทีมาค่ะไม่รู้จะออกหรือเปล่า สีม่วงนะคะ ได้เป็นเงินค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ได้ player icon เก๋ๆมาเนาะ เพียงเท่านี้ก็หมดแล้วค่ะกล่องเราหมดเพียงเท่านี้นะคะเงินตอนนี้มี สามพันหกร้อยหกสิบ เหรียญสามารถซื้อชุด junkrat ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ดิฉันจะเก็บเอาไว้ซื้อตอนท้ายๆเนาะในระหว่างที่แบบยังอยู่ในช่วงกิจกรรมมาค่ะดิฉันก็จะทำการเปิดกล่องไปก่อนเผื่อมันได้นะคะ ทุกคนค่ะควีนเมย comeback แล้วนะคะ เราจะมาทำลายขวัญและกำลังใจของกบฏสิริโสภาให้หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ข่าวว่าเจ้าหญิงดีว่ายังหนีออกจากวังไปอยู่นะคะ ดังนั้นเราต้องใช้จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทำลายขวัญและกำลังใจนะคะทำลายให้สิ้นซากอย่าให้มันเหลือค่ะ เกมจะเริ่มแล้วนะคะ ควีนเมยทำหน้าที่ค่ะอีหอยดักก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะไม่ต้องออกมาอีพวกหอยทั้งหลายอุ้ยตายอีฟาล่าหลุดมาคุณผู้ชม <laughs> มึนค่ะมึนค่ะแป๊บนึงเออใส่น้ำแข็งเอลซ่าเข้าไปใส่เข้าไปค่ะเผื่อโดนนะคะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วคุณผู้ชมว้ายอีหอย ตายแล้วแลดูยากมากเลยค่ะตอนนี้นะคะทีมสิริโสภาร้ายใช้ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะตั้งสติก่อน <laughs> ว้าย <laughs> อีฟาล่าโผล่มาจากฟ้ามากคุณผู้ชมอีหอยตกใจนะคะ ร้ายอ่ะมันมีฟาล้านกี่ตัวอีนี่อย่าบอกว่าเล่นฟาล้านกันหมดนะ ร้ายกาจที่สุดคุณผู้ชมโอเคค่ะโอเคค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอุ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> จะบ้าตายคุณผู้ชมอีพวกนี้นะคะเหาะเหินเดินอากาศค่ะอีวีโดก็มานะคะตายแล้วร้ายมากเลย อ่ะใส่สะเก็ดน้ำแข็งเข้าไปค่ะ <laughs> เอาให้มันโดนนะคะใส่เข้าไปอย่างนั้นแหละค่ะเผื่อมันโดนเผื่อมันโดน ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเธอ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วข้างหลังก็มาอีแม่รัสเซีย อีแม่รัสเซียแช่แข็ง let it go let it go อ้ายตายแล้วตายไปแล้วนะคะเกือบพลาดค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้นะคะเกือบแหก อุ้ยตายแล้วอีฟาล่านลายมากเลยอ่ะคุณผู้ชมอีนี่เหาะไปเหาะมานะคะเวียนหัว <laughs> ดูดิเวียนหัวมากคุณผู้ชม นางแบบโอ้ยตายอีพวกนี้นะคะอีลูกช่างบินไม่รู้จะบินไปหาสวรรค์วิมานที่ไหนนะคะ จับตบให้หมด โอเคค่ะโอเคอยู่มาแล้วค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ใส่ไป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  ใส่ไปเลยค่ะ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว เออ อีแม่รัสเซีย อีแม่รัสเซีย อีแม่รัสเซียตายไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะดีค่ะ เอาไอเย็นพ่นหอยมันเลยนะคะ อุ้ย <laughs> โดนด้วยคุณผู้ชมเมื่อกี้ส่งออกไปมั่วๆนะ อะไรจะเป๊ะขนาดนี้ค่ะ อุ้ยตายเราระวังด้วยค่ะ ไม่รู้มาจากทางไหนกันบ้างคุณผู้ชม เราจะต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชให้เห็นนะคะ ว่าพวกเราทีมควีนเมยเลิศขนาดไหนค่ะ ไปเลยค่ะลูก อุ้ยตายแล้วระวังระวัง หูลายมากเลยคุณผู้ชม ว้ายตายแล้วตายแล้ว หูมาจากไหนก็ไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้ ว้ายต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 าย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไปค่ะสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า หุยแหกมากคุณผู้ชม ไปนะคะ ไปให้หมดค่ะ แหกกันหมด แหกกันหมด ควีนเมยเลิศมาก ควีนเมยเลิศมาก ควีนเมยค่ะ แป๊บค่ะอีแม่รัสเซียนี้ต้องเอาให้ล้ม <laughs> อี อีหอย มีการเอามือก่ายหน้าผากด้วยคุณผู้ชม แหกแข้งแหกขานะคะ ตายแล้วเป็นท่าตายที่เลิศเก๋มาก อ่ะใส่ไปอีกใส่ไปอีกลูก สวยค่ะ ควีนเมย ระวังตรงนี้ด้วยระวังด้วย ดีอยู่ดีอยู่คุณผู้ชม อุ๊ยอีฟาร่านี้ลายมากกระเด็นกระดอนค่ะ ส่งน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะคุณผู้ชม มันจะแหกแล้วมันจะแหกแล้ว มันจะแหกแล้วอีดีว่านะคะ อุ๊ยตายตรงนั้นมาตรงนั้นมามั่วไปหมดค่ะ มาหลายจุดมากเลยคุณผู้ชม ใส่ไปค่ะ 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 กันเอาไว้ก่อนกันเอาไว้ก่อน ว้ายตาย <laughs> คุณผู้ชมอีฟาร่านางเลิศเนาะบินแบบบินไปบินมานะคะ ให้เราเวียนหัวเล่นไง อันนี้ยิงก็ไม่ค่อยจะโดนนะคะ พูดถึง ครับว้ายเอ๊ะ เอ๊ะ อีหอย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คุณผู้ชม หุยหล่นลงไปกี่ตัว หล่นไปคนเดียวค่ะ คุณผู้ชม นึกว่าหล่นกันหมดนะคะ ลายมากเลยอีบ้า <laughs> อีนี่นะคะ ไม่รู้เทรนมาจากไหนค่ะ ดีดทีเดียวกระเด้งกระดอนนะคะ หุยตายแล้วแต่มันมากเลยค่ะ คุณผู้ชมสู้กันอย่างเมามันนะคะ เราต้องกันให้อยู่ค่ะ ถ้าเรากันอยู่นะคะ เกมง่ายเลยไม่เสียเวลาไม่ยืดยาวค่ะ คุณผู้ชม โอเคอยู่นะคะ ตอนนี้ หักกันไปค่ะ อี lucio แช่แข็งแป๊บ อย่าเพิ่งดีด โอ้ยเนิร์ฟพลิกมาคุณผู้ชม แป๊บค่ะ แป๊บค่ะ มั่วไปหมดนะคะ ตอนนี้ ว้ายตายแล้วสลีปอีหอยจะใช้ ulti ว้ายใช้ ulti ทันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทีมเรามีอยู่หรือเปล่า มาดูสถานการณ์ค่ะ น่าจะโอมั้งคุณผู้ชม ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่เฮ้ยถือว่าเลิศนะ เออ ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะสำหรับตานี้นะคะ มาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมว่าจะแหกหรือเปล่า ใกล้หมดเวลานะคะ นับถอยหลังมากเลยค่ะตอนนี้ มาค่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งดันมาอีหอย ใจเย็นค่ะซิส อย่าเพิ่งดันมา <laughs> อย่าเพิ่งดันมาค่ะ หนีตายไป ตายไป ตายไป อย่าเพิ่งดันมาค่ะซิสค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ซิสกลับไปให้หมด กลับไปค่ะ กลับไปค่ะ เออ อีหอยทั้งหลายนะคะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ตายไปให้หมด ตายไปให้หมด กั้นไว้ กั้นไว้ เออ ไปค่ะ เป็นไงล่ะคะ อีพวกสิริโสภานะคะ ให้มันรู้ฤทธิ์เดชของควีนเมยบ้าง เลิศค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
Play of the game.
พร้อมรบไปกับควีนเมยไหมคะทุกคน ตอนนี้ควีนพร้อมสู้มากเลยค่ะ เริ่มแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี้ส่งน้ำแข็งเอลซ่าออกไปก่อน อุ้ยตายแล้วตายแล้วเกือบแหกอีหอย <laughs> บ้าดีเดือดนะคะ เกือบแหกโชว์เลยคุณผู้ชม อ่ะส่งไปค่ะ อีข้างบนนี้ก็ร้ายไงโอ เที่ยวส่งอีนี่ออกมานะคะ กั้นไว้ก่อนค่ะ อี junkrat ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ส่งระเบิดออกมา เราส่งน้ำแข็งไปอีก สวยค่ะ ส่งไป ส่งไป เผื่อโดนนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ทุกคน สู้สู้ สู้มันค่ะ <laughs> อุ้ยสนุกดีนะ คุณผู้ชมกระโดดไปกระโดดมาหุยโดนระเบิด junkrat มาก ร้ายกาจที่สุด ตายแล้วจะบุกเข้าไปยังไงดีคะ หูร้ายจังเลยอ่ะ คุณผู้ชมอี junkrat อ่ะ แป๊บนะคะ กั้นไว้ก่อนค่ะ ร้ายมาก ร้ายมาก โอเคค่ะ แป๊บนะคะ หุยจะบุกยังไงดีเนี่ย แอบยากเบาๆคุณผู้ชม หนีอีบ้า ไปค่ะ อีหอยทั้งหลาย เอาให้ไลฮาร์ดเกาะแตกนะคะ คุณผู้ชม ไปค่ะ เกราะแตกแล้วมั้ง หนีกั้นไว้กั้นไว้ เดี๋ยวแหกค่ะ โอเคอยู่ไหม โอเคอยู่ไหม ไป <laughs> มีความอีลุงตุงนางเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยตายแล้วตายแล้วแหกค่ะ แหกค่ะ เข้ามากันแล้วนะคะ เลิศมากคุณผู้ชม เลิศจริงอะไรจริงนะคะ ตายแล้วตายแล้ว เออ ยิงโดนด้วย <laughs> โดนแบบงงๆนะคุณผู้ชม หนีไปค่ะไปค่ะกั้นไว้ก่อนกั้นไว้ก่อน อุ้ยระวังแหกระวังแหกทุกคน ระวังแหกอี Lucio มา Lucio ค่ะขอแช่แข็งเอลซ่าหน่อยไปเรียบร้อยค่ะตายไปแล้วกั้นไว้ค่ะกั้นไว้ค่ะ สวยมากคุณผู้ชมยึดได้แล้วนะคะสำหรับฐานแรกเนาะ เดินมาสวยๆเลยค่ะควีนเมยค่ะตานี้ควีนมีฝาแฝดนะคะ มีการเล่นตัวเดียวกันค่ะคุณผู้ชม หนีส่งไปเลยค่ะเราบุกมาถึงวังแล้วนะคะถึงฮานามูระค่ะคุณผู้ชม ระวังตรงนี้ด้วยระวังด้วยระวังด้วยอะไรอะไรแม็กครีอะไรคะ วิอี junkrat ร้ายมาก เกือบแหกกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปเลยค่ะเดี๋ยวทำการปู้ที่เจ๋าจากฟากฟ้าดีกว่าโอ้ ไม่รู้จะได้ไหมคุณผู้ชมว้ายตายแล้วสวยตายไปตายไป อุ้ยระวังนะคะระวังนะคะ อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมแหกเลยค่ะ <laughs> หล่นลงมาเธอ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะ อุ้ยระวังระวังระวังเข้ามาแล้วอีหอย <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมมาถึงนะคะเข้ามาแล้วก็ปล่อยบอลค่ะ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างน่าจะพังมั้งคุณผู้ชมแลดูแหกนะคะ <laughs> ตายแล้วมั่วดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เพื่อนเรานะคะเข้าไปหนึ่งคนแล้วค่ะกล้ามาก แต่ยึดไปได้ไม่ถึงครึ่งนะคะ <laughs> น่าจะตายไปแล้วค่ะคุณผู้ชมถือว่าเสียสละเพื่อชาติมากเราส่งน้ำแข็งสมทบไปก่อน วิอีจังแรดอีหอยตกใจ อยู่ๆก็โผล่มาคุณผู้ชม <laughs> นึกถึงแบบหนังฆาตกรรมมาอยู่ๆก็แบบมีอะไรก็ไม่รู้โผล่ออกมา โอเคอยู่ค่ะ ไปเลยไปเลยเธอระวังให้ดีอีพวกนี้นะคะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีไลฮาร์ดแช่แข็งตายไปตายไป ตายไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอีไลฮาร์ดเรียบร้อยนะคะโรงเรียนจีนไปเลยค่ะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วมั่วมาก หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นี้อีหอย <laughs> ไปเลยค่ะทุกคนค่ะระวังนะคะเราปู้จี้เจ๋าใส่คุณผู้ชม ระวังให้ดีระวังให้ดีอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หนีแช่แข็งไลฮาร์ดแช่แข็งไลฮาร์ดมันจะแข็งแล้วตายแล้วว้าย <laughs> อีหอย เสียใจมากคุณผู้ชมน้ำตาจะไหลอะไรคือการที่มันตบแบ็คแฮนด์ดูดิ มาค่ะคุณผู้ชมเราบุกเข้ามาแล้วนะคะดิฉันฆ่าใครตายไปก็ไม่รู้ว้าย อะไรอ่ะ <laughs> เข้ามาแบบงงๆแล้วอยู่ๆก็ได้คุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยแบบงงมาก <laughs> อะไรอ่ะ งงจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าเราเลิศนะคะ เป็นไงล่ะคะคุณผู้ชมค่ะเราแสดงอิทธิฤทธิ์ของควีนเมยนะคะบุกมาถึงวังของสิริโสภาเลยค่ะอย่าได้กลัวนะคะเราต้องย่ำยีมันให้ถึงที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยงานนี้ไร้ซึ่งความปราณีแน่นอนฉันจะเอาพวกแกให้ถึงที่สุดอีสิริโสภา <laughs> อินหรอ <laughs> แลดูอินไปนะคะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยตายแล้วอีฟาร่าดูดิลายมากคุณผู้ชมอีหอยนี่ โอ้ยตายส่ง missile เข้ามาถึงในบ้านนะคะ <laughs> มาค่ะมาค่ะอย่าได้กลัวอย่าได้กลัวใครหน้าไหนเมื่อกี้มันส่ง missile เข้ามาฉันส่งน้ำแข็งเอลซ่าไปสู้ค่ะระวังด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะส่งไปก่อนหุยมันมีวิดีโออ่ะลายมากเลยคุณผู้ชม อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วแป๊บนะคะแป๊บนะคะส่งไปค่ะเกล็ดน้ำแข็งหิมะ อุ้ยตายอันนั้นพวกเราหรือพวกมันพวกมันนะคะอีฟาล่านกับเมอร์ซี่ค่ะว้ายตายอีวิโดนะคะโอ้โหคุณผู้ชมลายมากดีนะเราไม่ตายอ่ะดูนางดิคุณผู้ชมหูอีนี่ลายมากเลยค่ะอีหอยนี่ ตายแล้ว <laughs> เราไปกันเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยโอเคอยู่เข้ามาแล้วนะคะ ว้ายตายแล้วอีหอยอีหอยแป๊บค่ะชาร์จพลังนะคะแช่น้ำแข็งแป๊บ โอเคค่ะ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะ กลัวมากค่ะตอนนี้นะคะแต่เราต้องบุกแล้วค่ะเอออยู่ในนั้นแหละว้ายตายแล้วติดน้ำแข็งไม่ใช่ติดน้ำแข็ง <laughs> ติดกับดักพูดผิดเลยคุณผู้ชม อุ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวัง ตายแล้วตายแล้วมั่วมากเลยค่ะมั่วมากเลยค่ะแป๊บนะคะแป๊บนะคะ แป๊บนะคะอุ้ยตายยึดได้แล้วค่ะไม่น่าเชื่อ หนีแช่ก่อนแช่ก่อนแช่แข็งก่อน <laughs> คุณผู้ชมทำไมมันมั่วจังเลยอ่ะดูมีความอีลุงตุงนางนะนี่ดิฉันมึนไปหมดแล้วเนี่ยหนีอีพวกหอยทั้งหลายว้ายตายแล้ว <laughs> เอ้ยมั่วมากนะ <laughs> น้ำแข็งก็แบบหลุดออกจากมือนะคะคุณผู้ชมค่ะ งงกับชีวิตมากเลยค่ะตอนนี้ จัสติกหอยเสียบนะตี <laughs> จัสติกจัสติกนะคะจัสติกแล้วก็อ้าค่ะคุณผู้ชมอ้าแข้งอ้าขานะคะอีพวกนี้ โอเคค่ะระวังค่ะระวังค่ะหูยอีเมอร์ซี่กล้าดีนะคะเอาปืนขึ้นมายิงเอาตายแล้ว <laughs> อีเมอร์ซี่นะคะแหมทำมาเป็นกล้าดีควักปืนขึ้นมานะคะปรากฏว่าตายไปทั้งนั้นค่ะอีวิโดจะตายแล้วคุณผู้ชมอุ้ยอีนี่หลบไปก่อนนะคะหนีอีบ้าอีบ้าอีพวกบ้าทั้งหลาย ฆ่ามันให้หมดนะคะ จริงๆแล้วอันนี้คือวังของดิฉันค่ะไม่ใช่วังสิริโสภานะคะอีนี่ยึดไปจากดิฉันค่ะเราต้องยึดคืนค่ะคุณผู้ชม อุ้ยตายแล้ว stun มาก stun มากแช่แข็งแป๊บแช่แข็งแป๊บ ได้อยู่ได้อยู่ แป๊บนะคะคุณผู้ชม มาค่ะอีริปเปอร์มาค่ะ มาค่ะ ตาย ตายไปแล้วอีหอยเสียบนะคะ อุ้ยควีนเมยน่ากลัวมากคุณผู้ชม อ่ะระวังให้ดีค่ะ ตรงนี้ด้วย เออ ใส่ไปใส่ไป ใส่น้ำแข็งไปค่ะ มาค่ะ ระวังนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เอาเกล็ดน้ำแข็งไปไปทำบิงซูกินนะเธอ โอเคค่ะ ยิงไปยิงไป เฮ้ยมันมีบาสเตียนไงคุณผู้ชม น่ากลัวมาก น่ากลัวมากบาสเตียน ระวังนะคะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วหลายหลายหลายอี Lucio ก็มา หนีหนีอุ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังนะคะ อุ้ยตายมึนค่ะคุณผู้ชมมันเข้ามาหลายทิศเกินหูอีบาสเตียนลายมากเหอะอ่ะมาค่ะ เราเข้ามาดันรถต่อดีกว่าเนาะระวังค่ะ ระวังค่ะทุกคน กั้นไว้ไม่ต้องออกมา กั้นหน้าประตูมากคุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะทำลายประตูเลยหนีทำลายมันเข้าไปนะคะ ดีค่ะ เอาให้แหก แหกเลย แหกแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะโอ้ยตายแล้วอีบาสเตียนนะคะ อีหอยนี่ กันก่อนค่ะ แช่แข็งแป๊บ มาค่ะมาค่ะ หลายหลายไงหลายไงมันจะตายแล้วคุณผู้ชมอีริปเปอร์เมื่อกี้อะหนีเอาไป เอาไปผู้ที่เจ้านะคะ โดนไหมไม่โดนเลยอีบ้า หอยเสียบมากคุณผู้ชม อุ้ยระวังค่ะ ระวังค่ะอีแม็กคลีนะคะ ป่าแม็ก ข้างบนก็มีวิโดอยู่ไงเออร้ายนักร้ายนักฆ่ามันให้หมดอีพวกนี้หนีหายนูนอะไรเล่า กั้นน้ำแข็งไปนะคะ คุณผู้ชม แป๊บค่ะ เราก็ต้องกั้นตัวเองด้วย อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มั่วมากมั่วมาก มันหลายตัวเกินว้าย <laughs> อีบาสเตียนมาตอนไหนเนี่ยร้ายกาจที่สุดคุณผู้ชม ระเบิดหอยแหกของจริงค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ดันเข้าไปลูกใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วเลิศค่ะเลิศค่ะเซนยัตต้าทำไมคะทำไมคะทำไมคะฟอร์ก็อตยูอะไรเหรอไว้ได้ได้ได้อีนี่ร้ายมาก หู ulti รัวมากคุณผู้ชม งงไปหมดนะคะ ไม่รู้ใคร ulti ใครตอนนี้ ตายไปแล้วค่ะอีริปเปอร์ว้าย stun อีหอย เสียบมากหอยเสียบ อีเสียบ สมน้ำหน้านะคะ ดันมาเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะ อีพวกสิริโสภา นี่คือพลังของควีนเมยค่ะ
Play of the game.
สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ